ปัญหาเกี่ยวกับบ้านพบคำตอบได้ที่ Home of No สวัสดีครับ พบกับ Home of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ มีข้อมูลรวมแบบบ้านมือสองสุดอลังการจากเหล่าคนดังระดับโลก ใครที่กำลังมองหาแบบบ้านมือสองอยู่ และกำลังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกแบบไหนที่ตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองอยู่ การอยู่อาศัยอย่างแท้จริง แนะนำให้ลองดูตลาดบ้านมือสองสุดหรูของเมืองนอกกันบ้างนะครับ เพราะทั้งสวยหรูหราและอลังการ แถมยังเป็นบ้านมือสองของเหล่าคนดังระดับโลกไม่ว่าจะเป็นดารา นักร้อง นักกีฬา หรือนักดนตรีชื่อดัง รีบไปส่องกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเลยนะครับ เป็นบ้านมือสองของจอห์นแม็กเอนโรครับเป็นใครล่ะครับ ก็คือนักเทนนิสมือหนึ่ง อดีตมือวางอันดับหนึ่งของโลกนะครับ บ้านมือสองของเหล่าคนดังหลังแรกเนี่ยเรียกว่าสุดอลังการสมกับเป็นที่พักพิงของนักเทนนิสมือวางอันดับหนึ่งของโลกนะครับ อดีตนะครับ โดยเขาเสนอขายบ้านหลังนี้ในราคาสูงลิบลิ่วถึง 14.5 ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ 507 ล้านบาท เรียกว่าใครจะซื้อบ้านมือสองของคนดังระดับโลกเช่นนี้คงต้องเป็นอภิมหาเศรษฐีเลย โดยจุดเด่นของบ้านหลังนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสนามหญ้าอันกว้างขวาง พร้อมด้วยฟังก์ชันแบบจัดเต็มกับห้องนอนถึง 8 ห้อง ห้องน้ำอีก 7 ห้อง พร้อมด้วยสระว่ายน้ำและสนามเทนนิสมาตรฐานส่วนตัวที่ตั้งอยู่ริมชายหาด สามารถเล่นเทนนิสไปได้ ชมวิวทิวทัศน์ทะเลอันสวยงามไปได้ในเวลาเดียวกัน คนที่ 2 เลยครับ ยนต์โฉมคฤหาสน์ของนักดนตรีขาร็อกชื่อดังทอมมี่ลี ชาวร็อกตัวจริงทั้งหลายต้องคงรู้จักกับเขานะครับ เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักวงนี้เลย Motley Crue เมทัลร็อกสัญชาติอเมริกันที่โด่งดังเป็นพลุแตก นอกจากบทเพลงและสมาชิกในวง โดยเฉพาะมือกลองที่ดังจนพลุแตก ทอมมี่ลีนะครับ เขาได้ประกาศขายคฤหาสน์สุดหรูในราคา 5.6 ล้านเหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยคือ 196 ล้านบาท เรียกว่าเป็นบ้านมือสองที่คนรวยเมืองไทยบ้านเราสามารถซื้อหาได้เลย เพราะทุกวันนี้โครงการบ้านเดี่ยวสุดหรูโซนไข่แดงของกรุงเทพก็มีราคาเริ่มต้นระดับนี้ กันหมดแล้ว บ้านมือสองของทอมมี่ลีนะครับ นอกจากจะมีความพิเศษด้วยขนาดของตัวบ้านแล้วที่จัดเต็มความใหญ่อลังการ ภายในยังมีสตูดิโอส่วนตัวกับห้องชุดดูเพล็กในคอนโดสุดหรู โดยไม่ใช่สอยถึง 185 ตารางเมตร ยังไม่นับรวมสระว่ายน้ำรูปเปียโน ห้องดูหนัง อัสทอนไลฟ์สไตล์ของนักดนตรีที่ชอบเสพความบันเทิงได้เป็นอย่างดี เรียกว่าเป็นบ้านมือสองที่ใครเห็นแล้วเกิดกิเลส อยากถูกหวยแจ็คพอตบินมาซื้อที่อเมริกาทีเดียว คนที่3ครับเยือนบ้านเก่าหลังงามของทอมครูซนะครับ บ้านไม้ที่แสนดูเรียบง่ายและอบอุ่นหลังนี้เป็นของพระเอกสุดหล่อทอมครูซนั่นเอง มือสองบ้านมือสองหลังนี้นะครับ59ล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 2,000 ล้านบาทเรียกได้ว่าเป็นบ้านมือสองของคนนั้นอีกหลังหนึ่งที่ใครจะซื้อต่อจำเป็นต้องมีเงินในกระเป๋าหนักพอควรเหมือนกัน สำหรับเสน่ห์ของบ้านไม้หลังนี้นอกจากอยู่ที่สไตล์ของบ้านที่ได้แรงบันดาลใจมาจากในบ้านชนบทแล้วอายุของบ้านหลังนี้ยังยาวนานถึง 20 ปี แต่ยังคงเอกลักษณ์ของบ้านในชนบทได้อย่างงดงามโดยใช้พื้นที่สอยหลังนี้มากกว่า 900 ตารางเมตร ภายในประกอบด้วย 4 ห้องนอน และ 3 ห้องนอนสำหรับบรรดาญาติหรือเพื่อนๆมาพักพร้อมถูกแต่งไว้อย่างอบอุ่นเหมาะสำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศของครอบครัวและคู่รักอย่างยิ่งแถมบ้านหลังนี้ยังมีประวัติศาสตร์ถูก ใช้เป็นเรือนหอของทอมครูซและนิโคลคิดแมนเมื่อสมัยยังเป็นวัยรุ่นอีกด้วย ความเรียบง่ายของบ้านนักแสดงหนุ่มแฟรงกี้มูนิส รูปแบบบ้านของปูนเปลือยมีจุดเด่นด้วยการก่ออิฐให้เห็นลวดลายหลังนี้เป็นของนักแสดงหนุ่มแฟรงกี้มูนิสที่โด่งดังจากซีรีส์เรื่อง Malcolm in the Middle นะครับบ้านมือสองของเขาครับราคา 97 ล้านบาทถือได้ว่าเป็นบ้านที่มีราคาสมเหตุสมผลทีเดียวหากเทียบกับวัสดุที่ใช้และของตกแต่งภายในบ้าน ความน่าสนใจของบ้านหลังนี้ใช่ว่าจะมีจุดเด่นสถาปัตยกรรมของบ้านสไตล์ The Stone and Stucco อย่างนี้เท่านั้นนะครับแต่ภายในยังให้ความรู้สึกโอ่อ่าด้วยการดีไซน์เพดานสูงพร้อมตกแต่งให้ความรู้สึกอบอุ่นด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่คุมสีโทนครีมน้ำตาล ภายในประกอบด้วย 5 ห้องนอน 7 ห้องน้ำพร้อมด้วยอ่างสปาขนาดใหญ่ส่วนตัวโดยลักษณะเป็น outdoor ที่ทำให้สัมผัสบรรยากาศแห่งการพักผ่อนได้อย่างแท้จริง มาที่คนสุดท้ายนะครับบุกบ้านพักริวเวแรปเปอร์หนุ่มนะครับ บ้านที่ถูกแต่งอย่างทันสมัยนี้เป็นของใครไม่ได้นอกจากแรปเปอร์หนุ่มนามว่าริวเว บ้านมือสองของเขาอยู่ในราคา 12 ล้านเหรียญหรือคิดเป็นเงินไทย 420 บาทเลยทีเดียวสำหรับจุดเด่นของบ้านมือสองหลังนี้ไม่เพียงแต่การออกแบบแบบรูปโมเดิร์นอย่างเดียวเท่านั้น ภายในยังอัดแน่นไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายที่พ่อหนุ่มแรปเปอร์ได้ตกแต่งเพื่อสนองความต้องการของตนเอง อย่างลานสเก็ตบนชั้นดาดฟ้าหรือแม้แต่น้ำตกที่อยู่ในตัวบ้าน ยังไม่นับรวมโรงหนังและสตูดิโอส่วนตัวอีกแถมภายในได้ออกแบบให้มีพื้นที่ใช้สอย 1,300 ตารางเมตรเรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว ใครมีข้อมูลข้อติชมคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางเรา